ครับ แม่มาแต่ไสครับสวัสดีครับผม
มาจากอันอังกฤษจ้ะ
โอ
เมือง้ลิเวอร์พูล
โอ้
แม่บีหวัดดีจ้า
แล้วทักหาเจ้าอยู่แล้ววะ
ทักมาหาอยู่
ทักมาหาในใดจ้ะ
อยู่ทางเอ่อเพจจ้ะ
เฟซบุ๊กจ้ะ
เพจ
จ้า
ถ้าเพจบ่ค่อยได้อ่าน
เพจบ่ค่อยได้อ่านเลย
มันหลาย
ว่าจะเอาเงินมาให้ลูกว่าซั่นผ่าตัดผ่าตัดผ่าหยังแล้วก็เลยมา
มันภาษาอังกฤษ
แม่มาได้
จากอังกฤษจ้ะ
อังกฤษ
เมืองลิเวอร์พูล
แม่ต้องทักส่วนโตวจ้ะทักหาพี่นนท์
เฟซ
บ่รู้
ก็ได้
เฟซ
ทางเฟซบ่ได้
บ่ได้เป็นหมู่กันเนาะเออเอาเอา
add เป็นเฟซจ้า เพราะว่าผ่าตัดแล้วก็มานะมาแก้บนลูก
รู้เลย
แม่มากับไผนี่
ถามว่ากัน
กับหลาน
โอ้เอาเอาเดี๋ยว
ปีหน้าก็เกษียณแล้วก็ว่าสิมาอยู่บ้านล่ะ
เออมาอยู่บ้านเฮาล่ะจังได้เบิ่งหมอลำ
คันในเพจนี่
แม่เดินทางมาจากอังกฤษ
จ้า
มาฮอดจะโมงครับ
ยอมรับเลยว่าบ่ได้ตอบ
อันที่จริงมาถึงแต่วันศุกร์แล้ว แล้วก็มาบัด มาถึงวันศุกร์ยามมื้อแลง แล้วก็ไปหนองคาย แล้วก็พอรู้รู้มานี่
อยู่อยู่อำเภอใดครับ
อยู่อำเภอเมืองสะไคอำเภอสะไคจ้ะ
อ๋อเนาะ มื้อนั้นเราไปหนองคายเด้อเนาะ
อันนั้นยังบ่บินมาอันนั้นยังบ่บินมาบินมาถึงเมื่อวันศุกร์นี่
หัวหาด อ๋อ
เคยเห็นอุ๋งอิงตัวแท้จากเทียยังครับ
อ่าก็ บ่ บ่เคยเห็นขนคิงลุก
โอ๊ย
บ่ฝัน ถ้าฝันเห็นเพิ่น
ใครวะ
ครับ
ฝันเห็นเพิ่น เพิ่นไปหา
ไปหาอังกฤษพู้น
ฝันในฝันล่ะบัดนี้ แม่บ่ เว้าหยอกหนูบ่ให้หนู แม่ แม่กอด บ่กอดดอกว่าซั้น
อืม
บัดแล้วมาเว้าหยอกเว้าหยอก บัดนี้ก่อนสิเข้าโรงบาลบัดทีนี้ เพิ่นล่ะไปเข้าฝันอีก เพิ่นว่าแข้วเพิ่นออก พอฝันปุ๊บนี่ก็ได้เข้าโรงบาลผ่าตัด เพิ่นว่า นานอยู่เด้อแม่เพิ่นว่า
อืม
ก็ได้สมหวังก็ได้เอามาให้เพิ่น
โอ้
เห็นน้องเราบอกครับ
ให้เพิ่นถ่ายพู้นก่อนจ้ะ แล้วแต่เพิ่นก่อน
โอ้บ่ได้ออกมาง่ายหรอก
อืม
คันบ่ไปเอิ้นเอา
เพิ่นอยากได้เสื้อนำ
ครับ
โอ้เสืออยู่ทางในเดี๋ยวจะเข้าไปเอา
เออ
ครับหน่อย
เดี๋ยวจะเข้าไปเอา
แล้วเข้าไปเอา เอาไปให้เพิ่นพู้นก็ได้
ครับผม
ครับ
เอามาให้เพิ่น
โอ้
โอ้
หนึ่งอย่างพี่น้องขอให้รุ่น
รอรอดู
หนึ่งบาทหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสน
หนึ่งบาทหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งแสนหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
สาธุขอให้ได้ปานนั้นสิได้เอามาให้อีก <giggles>
<laughs> เนาะ
<laughs>
แล้วก็โอ้ยืนโดนขนาดนั้นอยู่นี่เนาะ
เบิ่ง เพราะว่าสิ อั่น พี่สาวเพิ่นก็มาบ่ได้ เพิ่นบอกว่าซื้อเสื้อมาให้นำแหน่ เทิงเพิ่นลูก ลูกพิการพี่สาวน่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยบอก
เพิ่นอยู่ไสครับ
อยู่หนองคายที่จริงเพิ่นอยู่พู้นเซกาพู้นจ้ะ
อ๋อ
อันนี้มาจากคนครับเนี่ย
มาสาม หลานเป็นผู้ขับลง จ้างรถเขามา
ครับ
เหมารถเขามา
เรากลับเมืองนอกเมื่อไหร่
มีคนมาแต่เมืองนอกหลายคนอยู่เลย
กลับ กลับเมืองนอกนี่วันที่สอง
แม่ฮักมานะมาจาก
สองเดือนหน้าบ่
จ้ะ สองวันนั้นน่ะ
หลายคนเนาะมาจาก
จ้ะ
เมืองนอกหลายหลาย
ฮัลโหลลูกมาทาง
นั่งนั่งหลายคน
หลายหลายหม่องหลายพื้นที่ได้ที่มาเรา
พี่ ทางพี่ทางหน้าทางโบสถ์
ดิ่งมาหาอุ๋งอิงเลยนี่
แปลกน้องอิงมักไปเมืองนอกเนาะ
อยู่ทางโบสถ์ อยู่
เออ
ไปหาพี่น้องอยู่เมืองนอก
ทางโบสถ์ อยู่ทางโบสถ์
แม่น
เห็นบ่ เห็นมาทางพี่
เออ
ตรงตรงเป้งเลย
อุ้ยเอา ออสเตรเลีย
ครับ ในเรียมาแล้วแม่
มานี่
จ้ะจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่ลูก
มาแล้วมาแล้ว มานี่ มาเลยไปทำอะไรไว้ เธอไปเธอไปประเทศนอกทำไมไม่บอกพ่อ
ไปถึงอังกฤษทำไมไม่บอก
ไปถึงอังกฤษทำไมไม่บอก
ไปตอนไหน
อ้าวแม่
ไปหาแม่อยู่อังกฤษพุ่นล่ะ
โอ้ยเราเพิ่งได้ไปอังกฤษอยู่
เขาบอก
ไปฝันลูกไปฝัน
<laughs> ฝัน
สิซื้อเสื้อนำ
อ๋อเสียเดี๋ยวออกมาจ้ะแม่แป๊บนึงนะจ๊ะ
แม่เรามาจากพูน อังกฤษ
โอ้สั่น
<laughs>
โอ้ยขนลุก
คนชิงลูกยาวเลย
โอ้แม่ขนคิงลุกแม่
มาเล่าอีกมึงโดนแล้ว
แปด
มา
แม่บ่กล้าเข้าไปหาหรอกมันหลายว่าซั่น
ไว้พ่อให้แม่เพิ่นได้ลูก
แม่
แม่แล้วแม่แล้วซื้อหยังอ่ะ
จ้ะ
แม่ซื้อหยังจ๊ะ
อันแม่นก อั่น เมืองลิเวอร์พูลจ้ะ
แม่นกเมืองลิเวอร์พูล
แม่นกเมืองลิเวอร์พูลอ่า
แม่นกแม่นก
อ่า
อ่า
บอลดัง
อีแม่แล้วมาจากบิน
อันถ่ายรูปให้แหน่
ได้ครับ
อ้าว พี่บอสเก
แป๊บห่นึ่ง
งถ่ายให้คุณแม่หน่อย
เดี๋ยวสิไปเอาเสื้อนำเขาหลาย
ไฟหันมานี่
ได้จ้ะเดี๋ยวล่ะจะเอาออกมาขาย
หันหันหน้ามาทางนี้ดีกว่าแม่
แม่หันหันหน้าไปไฟพุ่น
เอออุ้ย ขนลุกเลยตอนแล้วโจ๊กขึ้นขนลุกบูบเลย
ครับ <laughs>
อ้าวก็คนมันกินอ่ะเนาะไม่ได้ดมอ่ะเนาะ กินโป้ครับ พุ่นถ้าพอการใช้ออกไปนั่นก็ยังต้องไปทวงเรา
แม่มาจากอังกฤษนะครับ
แม่ภาษาอังกฤษนะครับ
ขอบคุณค่ะ จ้า
อา
เดี๋ยวรอซื้อ่เสื้อ ขอบคุณค่ะหมอนอิง
เสื้อจะเอาออกมาข้างนอกไหม
เอาออกมาค่ะ
โอเค แม่รอแป๊บหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้
อ่า
เรียบร้อยไปแต่งหน้าแล้วบัดนี้
สุดยอดเลย
แมน
อังกฤษ
เรามาถ่าแต่อยู่พุ่นบัดนี้ก็เลยว่าน้องมาแล้วก็เลยบ่เห็นว่าอยู่อร่อยดี
บอก
อั่งเปาอย่าเพิ่งลูก
ครับแม่ บัดบัดบัดนี้ก็เลยเห็นอยู่บุตรอร่อยดีก็เลยพาแพงมาอย่างมากก็สนิทถาโยน
เอาเสื้อมาขาย
มันคือว่ามีแบงค์ย่อย
คันบ่เห็นอ่ะคันบ่เห็นกันกับซีแบบ
โอ้ยังยัง
ผู้ใดมีแบงค์ย่อยเนาะบัด
จะบีบน้อง
ฮะ
ไปซื้อกิน นี่ไปภูมิ
มันจะไปชัยภูมิ
ไปวัดโตเด้อ
ไปยัง
ก่อนก็พอเองได้แล้วได้สุดล่ำ
บ่ให้ผู้ใดวัด
อุ้ยพ่อการใช้ทองพ่อคือแข็งเนี่ย
พ่อตดเหม็นมากเลยนะ อย่ามาใกล้นะ
วัดกับผู้ใด
ฮะ
วัดอยู่ไส
เอาวัดให้แม่โดมวัดให้ก็ได้เออวัด
บ่
เห็นบ่พ่อพ่อนวดยังหนุ่ม
แขนวัด
แต่ข่อยยังบ่ได้อยู่ที่นี่
พ่อของพ่อไม่แข็งเลยเดี๋ย
ยังสิสแต็กอีกอยู่ ก็ยังว่าบ่ขี่สองมือแล้ว ถ่ายแล้วจ้าถ่ายเลย
ได้ครับเชิญเลยครับ เลยพี่หมอน
หลานสาวข่อยแต่เดี๋ยว
มา
พ่อหันหน้าไป
แม่ปี สู้ๆนะ คอยคอยพยายามถ่ายเทื่อละคลิปแล้วคอยจังถ่ายอีกคลิปหนึ่งคอยดองบ่ได้เพราะว่ามัน
เพราะว่ามันดำเนินการด่วนแม่นบ่จ้ะ
ฮะ แม่นฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อพี่น้องครับเพราะว่าช่วงนี้ YouTube มันกำลังปรับเปลี่ยน อ่าดำเนินการโหลดเสร็จแล้วแต่มันดำเนินการประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
เพิ่นสิปรับเงินให้เฮาไหม
เราจะ <laughs> จากมือละสามร้อยเป็นหกร้อยบ่
จ้า
ขอบคุณกำลังใจครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ดีครับเบิ่งเป็นประจำ
โอ้ ขอบคุณครับมาแต่ไสครับนี่
ครับ มาจากไอ้ที่จริงอยู่ลพบุรีครับ
อู้
อยู่ลพบุรีพอดีมาไอ้งานครับ
มาไกลแท้ เอา
พอดีเอามาลัยมาให้ลูกสาว
ม่วนแล้วมื้อนี้
ครับ
ทุ่มครึ่งแล้ว
ลูกสาวสิขึ้นสิขึ้น check sound อยู่เนาะ
ประมาณสองทุ่ม
อ๋อ พอดีพอดีได้ได้โชคกับลูกสาว
เช็คซาวด์
ที่เพิ่นบอก
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปยัง
ใช่แล้วครับ ที่เพิ่นบอกศูนย์ศูนย์
โอ้
ผมผมก็เลยเอาสองศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ใส่
เจ็ดศูนย์ศูนย์สวัสดีครับ
ครับ ก็เลยก็เลยเต็มเต็ม
เงียบ ครับ ประตูมันอยู่ทางนู้นนี่ฮะแม่สวัสดีครับ มาจากไหนแม่
แม่น้อยแม่สิเคยมาหาแหมเออนี่ของฝาก
โอ้ ครับผมขอบคุณครับมากับไผ
อันนั้น มากะโม
อืม
อันสิมีเรื่องหนึ่งให้ออกคลิปให้
อาๆๆ
สำคัญกับอุ๋งอิ๋งเด้
อาๆแม่นั่งอยู่ไสเดี๋ยวผมไปหา
เออ อันนั่นน่ะอยู่รออันฝากกันแฟนไฟเด้อ
อาๆเดี๋ยวผมไปหา ครับผมครับผม
โอ้ยยังไม่เห็นเด้อเขาพามาคำ
เออ เอาๆเดี๋ยวผมไปหาแม่
โอ้
อิหยังนี่
เป็น อันแก้วประเดกลวกผัก
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออ
กำลังหิวข้าวพอดี
อันอันนี้ไหมสิไปให้อันพวกคนไหว้เพิ่นหนังให้เพิ่นไปเกี่ยวไหม
โอ้ เอามา เอามา
เออเจ๊จังไดก็เฮ็ดเอาเด้อ
เอาไปให้พ่อใหญ่แหลม
เจ้
เลามักจี่
เออพอเพิ่นดังไฟดี
เออ ๆ เอา ขอบคุณครับแม่
เออ
เดี๋ยวผมไป นั่งทางใด
นี่อยู่นานานี่
โอเค โอเค เดี๋ยวผมทางอุ๋งอิ๋งจักคราว
ที่แต่ละหม่องแต่ละบอลถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ฝากพี่น้องนะครับ ภาพยนตร์คายอ้อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะพี่น้องจำไม่ขึ้นใจ เข้าโรงเมื่อใดพี่น้องไปเบิ่งกันหลายๆครับ ยี่สิบแปด สิงหา ยี่สิบแปด เดือนแปด ปีหกแปด
วันเกิดข้อยยี่สิบห้าบัดนี้อ้าว
เออ เหมาลงหนังเลยสิบรอบ
นะ เหมาแล้ว
โอ้เขาคนละรอบแล้วเนาะ
คนละรอบแล้ว
เออ
เจ้าทั้งเหมาทั้งผลิต <laughs> ทั้ง
ทั้งเหมาทั้งผลิตทั้งเป็นผู้ชมทั้งเป็นผู้ร่วมสร้าง
เออ สุดยอดเลย
ได้เป็นตัวประกอบพร้อมหมดดิ
แม่นบ่
เป็น
เอาเอาดีใจนำ
ครับ
ข้อยคือสิบ่เป็นดอก คร้านแหม
<laughs>
อะ เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมครับ กันครับ สวัสดีครับ